สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆกลับเข้าสู่channel ของแพรนะคะ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะแพรจะมารีวิวของที่ได้จากร้าน made in japan กันค่ะที่เมกาบางนาที่แพรเพิ่งไปวันนี้นะคะ เพิ่งกลับมาเองนะ ก็คือมีแม่ปูเป้ไปนะคะแตมสตอรี่แล้วก็ Happy Channel นะคะ แล้วก็ช่องคนใน YouTube ก็มีนะคะ แล้วก็พี่เฟิร์นร้อยแปดไลค์นะคะ พี่อิงก็ไปเนาะ แล้วก็เป็นช่องที่แบบดังๆใน YouTube ก็จะมี Not the ที วี นะคะ แล้วก็มี Love Sasa พาฟินนะคะ ก็เราก็เจอนะ แล้วเราก็เจอพี่ วาย ดับเบิลยู แซด Cafe นะคะ แล้วก็พี่ Sunday นะคะ ก็คือเราถ่ายรูปหมดทุกคนเลยยกเว้นพี่ Sunday คนเดียวนะคะ แล้วก็น้องของ Not the ที วี นะคะ ก็โอเคนะคะ เราได้มา มีสองถุงนะคะ คือถุงแรกก็คือถุงเนี้ยค่ะที่ไปซื้อ แล้วก็ถุงสองก็ไปซื้ออีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของที่เราได้มาโดยฟรีกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมีเป็นสองชิ้นนี้เลยนะคะ ก็คือ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นเข็มกลัด Happy Channel นะคะ พี่ฟิล์มน้องฟิลให้นะคะหนึ่งร้อยคนแรกค่ะ เราเข้าไปถ่ายรูปด้วยนะ ต่อมานะคะจะเป็น Tattoo Stitch นะคะ อันนี้ Not the ที วี ให้ค่ะ เราเข้าไปถ่ายรูปนะ ก็เลยได้มาค่ะ เป็นลาย stitch นะ ก็เราซื้อมาทั้งหมดสามอย่างนะคะ ของแต่ว่าชิ้นหนึ่งนะ คือเป็นมาม่าเกาหลีนะคะ hot chicken ราเมงนะ เราได้กินไปแล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ยังไม่ได้มารีวิวก็ รับประทานไปแล้วนะคะ ก็อย่างแรกที่เราได้มานะคะ จะเป็นโมจิซิลนะคะ เป็นแบบมินินะ ของภูมิมารุค่ะ เป็นรสสตรอเบอรี่นะ คือน่ารักมากเลยนะคะ นี่ ตอนแรกว่าจะซื้อพีชหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าสีมันอ่อนเกินก็เลยซื้อสีนี้แทนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแทงเกอร์ เดี๋ยวเล่าเรื่องของ iBloom ก่อน คือว่าตอนแรกเลย ตอนที่เราไปนะคะ มันมีไม่ต้องเห็นนะว่าตรงนี้มันคืออะไร มันคือแป้งนั่นเองนะคะที ก็คือตอนแรกนะคะ เราไปเราไปเจอทองมินินะคะของ iBloom เยอะมาก คือไปแบบมีเยอะมาก โอ้โห แล้วคนสักพักคนก็เริ่มมาเริ่มมาใช่ไหมคะ ก็ตอนนี้คือเราก็หยิบมาแล้วนะ ตอนแรกก็เอาใส่ตะกร้าแล้ว แล้วตอนนี้คือจะไปหยิบเอาแล้วก็เอาไปวางนะ แล้วก็เปลี่ยนไปเอาโดนัทคิตตี้ โดนัทคิตตี้รู้สึกว่าเออยังไงก็เอาไปวาง แล้วก็พอจะเดินกลับไปเอาทองมินินะคะของ iBloom รุ่นใหม่นะ คือมันหมดเกลี้ยงแล้วอะแล้วตอนนั้นคนก็เยอะ เยอะมากแล้วอะค่ะ คือ ไม่ทันนะคะ ก็เลยเอาแทงเกอร์มาแทนนะคะ ของ iBloom นะคะ แต่ ลายเส้นมันเป็นแบบเนี้ย ทุกตัวเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นแบบนี้ค่ะ ก็นี่นะคะ น่ารักมากนะคะ ก็โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ จะ <laughs> เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ บ๊ายบาย